สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน และ คนที่ชอบเหรียญ Luna Classic ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมากล่าวเหรียญ Luna Classic นะครับ Luna Classic นะครับ วันนี้จะมากล่าวในกระดานของไทยนะครับ เริ่มต้นนะครับเหรียญ Luna Classic นะครับตั้งแต่ดิ่งลงมานะครับอยู่กระดานไทยเนี่ยนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 0.0001 นะครับแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่ที่ 0.0025 นะครับหลังจากนั้นก็ได้พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ 0.0350 นะครับแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขึ้นไป นะครับพอกลับขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เดินตรงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณหลายเดือนอยู่นะครับหลายเดือนนะครับ ไซด์เวย์อยู่หลายเดือนมากนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเหรียญ Luna Classic นะครับมีนักลงทุนมี วาฬตัวใหญ่ๆนะครับเข้าช้อนซื้อนะครับเหรียญ Luna Classic ก็เลยนะครับพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งขึ้นไปรอบนี้นะครับอยู่ที่ 0.0215 หรือ 217 นะครับประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ ลงมานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งการ มุมมองของผมเนี่ยนะครับผมมองว่า กราฟ Luna Classic หลังจากที่ขึ้นไป217นะครับ 0.0217 แล้วนะครับก็มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับมีกระทั่งการเป๊กมีกระทั่งโอ้เยอะแยะมากมายข่าวโดคอนอะไร นะครับเยอะนะครับแล้วก็เหรียญก็ได้ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับณปัจจุบันนะครับตามที่ผมได้ตีกราฟไปนี้นะครับ เหรียญนะครับได้มีการ ดิ่งลงนะครับดิ่งลงมาดิ่งลงมานะครับ รอบหน้านะครับไม่รู้เดือนไหนนะครับ ตามวิเคราะห์ของผมแล้วเนี่ยเหรียญนี้น่าจะ ลงมาอยู่ที่ 0.0031 นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแค่การมุมมองของผมเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มา กระแซะหรือว่าไม่ได้มาแช่งให้เหรียญลงนะครับส่วนผมก็เข้าซื้ออยู่เหมือนกันนะครับถือไว้ก็ ตั้งแต่ ลงทีแรกนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ขายนะครับ ซื้อตั้งแต่ 0.0020 นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่ายังเป็นกำไรอยู่นะครับเหรียญนี้ ผมก็ถือไว้นะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับก็เป้าหมายก็อยู่ที่ นู่นละครับ1 บาทหรือ 1 ดอลลาร์ตามที่ กูรูทุกท่านได้กล่าวกันไว้นะครับหรือว่าชุมชนที่กล่าวกันไว้ที่1 ดอลลาร์นะครับ ก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับ รอลุ้นนะครับว่าจะไปถึง1 ดอลลาร์ได้ไหม เพราะว่าเหรียญนี้นะครับก็มีคนต้องการเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเพื่อนนักเทรดหรือว่านักลงทุนทุกท่านนะครับต้องการจะเข้าซื้อตอนนี้ก็ถือว่าต่ำอยู่นะครับก็เข้าซื้อได้นะครับตอนนี้นะครับค่อยเก็บไปทีละไม้ทีละไม้นะครับพอลงมาแล้วก็ช้อน ลงมาแล้วก็ช้อนไว้นะครับถ้าขึ้นไปแล้วก็ขายนะครับ ขายเพื่อที่จะให้ ทางกระดานนะครับได้หักภาษีเอาภาษีไปเบิร์นนะครับให้เหรียญมันมีอุปทานที่น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ ก็ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายนะครับบางคน ซื้อถือยาวก็ถือยาวต่อไปนะครับรออยู่ที่1 ดอลลาร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ เล่นสั้นนะครับ ขึ้นไปสักหน่อยนึงแล้วก็เทขายนะครับก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีเงินเย็นหน่อยนะครับก็ถือ ยาวๆถือกันยาวๆเลยนะครับถือกันยาวๆนะครับไม่ต้องรีบขายนะครับถ้าใคร มีเงินร้อนนะครับเข้าซื้อนะครับเดือนหนึ่ง นะครับขึ้นมาเราก็ขายนะครับถ้ามันลงไปแล้วก็ช้อนเก็บไว้นะครับ สำหรับเหรียญ Luna Classic นี้นะครับ ผมก็ มา พูดมากล่าวถึงประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับ Luna Classic นี้นะครับผมว่า สิ้นปีนี้มูนแน่นอนนะครับ1 บาท 1 ดอลลาร์ตามเป้าหมายที่เราคาดการเอาไว้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าชมและติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับผมขอบคุณมากครับ